สวัสดีครับเช้านี้ก็เช่นเคยนะครับ aconztv ก็ยังคงอยู่ที่จังหวัดพังงาอำเภอท้ายเหมืองนะครับ แล้วก็จะทำการทดสอบใช้การเล่นเกม Cloud Gaming ของทาง Xbox Game Pass นะครับ นอกสถานที่กันสักหน่อย ก็เริ่มออกเดินทางประมาณใกล้ๆเที่ยงนะครับ ครั้งนี้ก็จะไปแถวแถวหาดท่าไทรนะครับ ซึ่งจะมีวัดท่าไทรอยู่ด้วย ทาง aconztv ก็จะให้ชมบรรยากาศระหว่างในการเดินทางให้เพื่อนๆดูนะครับ และตัวบรรยากาศก็ค่อนข้างเงียบสงบเลยทีเดียวนะครับ ทั้งๆที่เป็นวันอาทิตย์นะครับ ระหว่างเดินทางก็จะพบสุนัขนะครับ อยู่ตามถนนเป็นระยะระยะนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ ก็ใช้เวลาเดินทางออกจากบ้านไปนะครับ กว่าจะถึงหาดท่าทรายก็อยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ ก็ถือว่าไม่นานมาก และตัววัดท่าทรายก็จะอยู่ริมทะเลเลยนะครับ เมื่อมาถึงแล้วก็หาที่จอดรถมอเตอร์ไซค์กันสักหน่อย แล้วก็จะขอพาเพื่อนๆเข้าไปชมภายในอุโบสถกันนะครับ บรรยากาศค่อนข้างเงียบสงบเลยทีเดียวนะครับ ภายในตัววัดท่าทราย ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่เคยมาเที่ยวในจังหวัดพังงาก็แวะกันมาได้นะครับ เมื่อกราบสักการะพระในอุโบสถเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ออกมาภายนอกกันสักหน่อยนะครับ ตัวริมชายหาดของวัดท่าไทรก็จะเห็นเลยนะครับว่ามีกลุ่มเมฆค่อนข้างตั้งเขามาเลย น่าจะมีพายุใกล้จะเข้ามาแล้วนะครับ แต่ยังไงได้อุตส่าห์มาถึงแล้วนะครับ ก็ต้องทำการทดสอบระบบ Xbox Game Pass ให้เพื่อนๆกันดูสักหน่อย ว่าจะมีความลื่นไหลไหมกับการใช้งานนอกสถานที่ แต่ในระหว่างที่กำลังเซตง่วนอยู่กับอุปกรณ์มือถือนะครับ ไม่คิดนะครับว่าน้ำทะเล <laughs> คลื่น คลื่นจะซัดแรงทะลุขึ้นมาถึงขนาดนี้เลยนะครับ ขนาดอยู่ริมแล้วนะครับ ใกล้ๆโคนต้นสนก็ไม่คิดว่าจะมาถึงได้ขนาดนี้ แต่งานเข้าแล้วนะครับ เพราะว่าตัวจอยอุปกรณ์ controller นั้น ตัวทาง aconztv วางเอาไว้บนพื้นทรายนะครับ ตอนนี้กำลังหาอยู่ว่ามันโดนคลื่นซัดหายไปไหน หรือว่าจะโดนกลืนเข้าไปสู่ท้องทะเลแล้วนะครับ อันนี้เขาค่อนข้างที่จะแบบโอ้โห วุ่นเลยทีเดียว เพื่อนๆจะเห็นนะครับ สภาพ โอ้โห หมวกกันนง หมวกกันน็อก ในที่สุดก็เจอนะครับ โอ้โห ไม่รอดนะครับ ตัวจอย controller ทั้งสอง ทั้งตัว Xbox Controller แล้วก็ Dual Sense ของ PlayStation ห้า แต่ ก็พูดง่ายๆว่า น้ำทะลุทะลวงเข้าไปน่าจะทุกอนูแล้วนะครับ อันนี้ให้เพื่อนๆดูเลยสภาพจอยทั้งสอง แต่ตัวจอยของ Xbox ก็ค่อนข้างโชคดีนิดนึงนะครับ ว่ายังใส่อยู่ในถุงพลาสติก แต่ก็ไม่ได้มัดปากถุงเอาไว้นะครับ แต่ของตัวจอย Dual Sense เนี่ยจมเลยนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆสะบักสะบอมเลยทีเดียว จะว่าไปตัวน้ำอ่ะมันไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่พวกเม็ดทรงเม็ดทรายนะครับที่มันเข้าไปเนี่ยไม่ต้องคิดเลยนะครับว่ามันจะเป็นยังไงของตัวจอย Dual Sense เพื่อนๆก็จะเห็นเลยนะครับว่าสภาพชุ่มน้ำทั้งสองพี่น้องเลยนะครับครั้งนี้ โอ้โห ก็ขอถ่ายไว้เป็นที่ระลึกสักหน่อย ไม่รู้ว่ามันจะใช้งานได้หรือไม่ได้นะครับ แต่ aconztv ก็ทำใจไว้เลยนะครับว่าไม่น่าจะรอดนะครับ ดูทรงๆแบบนี้ ก็เลยไม่ได้ทำการรีวิวนะครับ ครั้งนี้ก็ต้องรีบกลับไปทำการล้างน้ำทำความสะอาดกันสักหน่อยก่อนนะครับ แต่ว่าของตัวจอย Dual Sense เนี่ย aconztv ดันไปเผลอกด ไม่รู้นะ มือมันดันเผลอไปโดนปุ่ม power นะครับ กดแล้วเห็นไฟมันติดขึ้นมาแป๊บหนึ่งแล้วก็ดับนะครับ ก็คิดว่างานเข้าแน่เลยของ Dual Sense นะครับ กลับมาถึงบ้านนะครับ ก็ล้างน้ำแบบนี้เลยนะครับ เปิดเต็มที่เลย เพราะว่าก็ไม่อยากที่จะแกะอะไรก่อนแล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นน้ำทะเลน้ำเค็มใช่ไหมครับ ถ้าไม่ล้างน้ำเนี่ยก็คิดว่าน่าจะ มีอะไรที่มันมากกว่านั้นแน่นอน ก็ทำการทำความสะอาดพวกน้ำสะอาดก่อนดีกว่า แล้วก็ตัวอุปกรณ์อุปกรณ์อะไรเนี่ยก็ไม่ได้เตรียมมานะครับ ก็ไม่คิดว่าเราจะมาซ่อมอะไรกันนอกสถานที่ใช่ไหมครับ ก็ ทำได้เท่าที่จะหาได้ครับ ไขควงไขควงหาก็ไม่ค่อยจะมีนะครับ ก็ต้องหาเชือกฟางมาผูก แล้วก็หมุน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 สะบัดน้ำออกหน่อยนะครับ เพราะยังไม่ได้แกะ ส่วนของตัวจอย Xbox เนี้ยโชคดีหน่อยนะครับ ก็ยังพอมีลุ้นนิดนึง เพราะว่าไม่ได้ใส่ตัวถ่านไว้นะครับ aconz ไม่ได้ใส่ถ่านไว้ เพราะว่าใจลึกๆครั้งนี้ที่ออกไปเนี่ยกะว่าจะไปใช้ตัวจอย Dual Sense นะครับ ในการเล่นแล้วก็ใช้งานตัว Xbox Cloud Gaming นะครับ ก็เลยว่าน่าจะยังมีลุ้นนะครับ รอให้มันแห้งสนิทก่อน แต่ของตัวจอย Dual Sense เนี่ย aconztv ก็ไปเจอไขควงนะครับ เก่ากึกเลยนะครับ ก็ลองแกะดูนะครับ มีอะไรข้างตัวก็หยิบเอามาใช้นะครับ พวกบัตรรถไฟฟ้าอะไรพวกนี้ก็มางัดเป็นแท่งพลาสติกนะครับ สุดท้ายเมื่อแกะออกมาดูแล้วก็ต้องแบบส่ายหัวเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะสะบักสะบอมแน่นอนแล้ว เพราะว่ามันเห็นรอยไหม้ตามพวกสายแพรนะครับ น่าจะเป็นตัวขั้วไฟบวกลบนะครับ ไหม้ชัดเจนเลยนะครับ เป็นสีขาวๆนะครับ ที่น่าจะเป็นตำแหน่งขาไฟเลี้ยงนะครับ ก็งานเข้านะครับ ดูแล้วไม่น่าจะรอด ไม่น่าจะคุ้มด้วยนะครับ ถ้าซ่อม เพราะว่าหลายตำแหน่งเหลือเกิน ก็ไม่มั่นใจว่าตอนที่ aconztv ไปกดตัวสวิตช์หรือจะเป็นตอนที่น้ำทะเลซัดโดนตัวจอย controller หรือเปล่า เพราะตัวแบตเตอรี่ของจอย Dual Sense มันเป็นแบบติดตั้งภายในนะครับ ส่วนตัวจอย controller ของทางฝั่ง Xbox นะครับ aconztv ก็ยังไม่ได้แกะออกนะครับ เพียงแค่ทำการเป่าสะบัดอะไรทุกอย่างนะครับ ให้มันแห้ง ก็ทำการ test ลองเสียบโดยใช้สายนะครับ ก็ปรากฏว่าไฟติดนะครับ แล้วก็มีระบบสั่นตอบสนองนะครับ ก็ค่อนข้างใจชื้นขึ้นมาได้นิดนึง ก็เดี๋ยวลองดูกันนะครับว่าจะยังสามารถใช้งานได้ปกติหรือเปล่า
ส่วนในครั้งนี้ aconztv ก็ต้องขอตัวลาไปตั้งหลักกันก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ